นายปรเมศวร์งามพิเชษผู้สมัครนายกเมืองพัทยาเบอร์1นะคะกลุ่มเรารักพัทยาบอกว่าที่จริงนะคะนอมินีก็คือผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อแต่คนไทยเนี่ยไปใช้นอมินีในความหมายที่เป็นหุ่นเชิดร่างทรงตนเนี่ยได้รับการเสนอชื่อจากกลุ่มเรารักพัทยาซึ่งก็ทำงานสอดคล้องกันทั้งหมดตั้งแต่ระดับท้องถิ่นจังหวัดไปจนถึงระดับประเทศเข้าถึงความสามารถนะคะถ้ามองเนี่ยเขาก็เห็นความสามารถของการบริหารจะมาต่อยอดที่ยังคงค้างอยู่ของเมืองพัทยาตนก็มั่นใจเรื่องของการเสนอตัวในครั้งนี้รับเลือกจากกลุ่มที่มีความตั้งใจอาสาเข้ามาทำงานดังนั้นการทำงานของตนเองจึงมีทีมที่จะคอยสนับสนุนมีการเชื่อมโยงถึงผู้ที่มีอำนาจที่จะทำงานในเมืองพัทยาได้ดีมากยิ่งขึ้นคือคุณปรเมศเนี่ยเขาได้เสนอชื่อ เป็นการสนับสนุนของคุณสนธยาคุณปลื้มก็คือคนเก่านะคะก็เลยทำให้หลายคนมองว่าเอ๊ะจะเข้ามาแล้วเป็นหุ่นเชิดหรือเปล่า
ครับ ครับ อืม
ทีมงานของคนรุ่นใหญ่เนี่ยมาพร้อมกับคนรุ่นใหม่มีทั้งคนที่มีประสบการณ์มี
ครับ
connection แล้วก็มีคนมีความเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีวิสัยทัศน์ที่จะมีการปรับเปลี่ยนเมืองพัทยาให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นป้ายหาเสียงของกลุ่มเรารักพัทยาเนี่ยก็จะทำขนาดที่เล็กลงเพื่อไม่ให้ไปกีดขวางการจราจรในอนาคตเนี่ยป้ายโฆษณาในพื้นที่เมืองพัทยาอาจจะมีป้ายขนาดที่เล็กกว่านี้ก็ได้ส่วนรถหาเสียงนะคะก็มีการปรับให้ไม่เปิดเสียงดังมากเกินไปเปิดแค่เช้ากับเย็นเพราะว่าเป็นช่วงที่ประชาชนเขาพักผ่อนการหาเสียงในยุคนี้ก็เป็นการหาเสียงที่ให้ประชาชนได้รับรู้ว่าการเป็นตัวอย่างที่ดีของการเข้ามาทำงานให้กับประชาชนการเข้าใจกับการมีส่วนร่วมการเผยแพร่การ
อืม ครับ อืมครับ อืม
กลยุทธ์ต่างๆในการหาเสียงในรูปแบบต่างๆนี่ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะให้ประชาชนนั้นได้เห็นวิสัยทัศน์ของทางกลุ่มนั่นเอง
ครับ ส่วนทางด้านของกลุ่มพัทยาร่วมใจครับนำโดยคุณนิรันดร์วัฒนศาสตร์สาธรนะครับเป็นหัวหน้ากลุ่มพัทยาร่วมใจคุณสินชัยวัฒนศาสตร์สาธรนะครับผู้สมัครนายกเมืองพัทยาหมายเลข4ครับพร้อมผู้สมัครสมาชิกสภาเมืองพัทยาเขตที่2หมายเลข18ขออภัยครับ13ถึง18นะครับ
ค่ะ
ก็ลงพื้นที่ครับไปแถลงนโยบายหาเสียงเลือกตั้งที่ชุมชนวัดธรรมสามัคคีหมู่บ้านดาราพันธ์พัทยาใต้จังหวัดชลบุรี คุณสินชัยวัฒนศาสตร์สาธรผู้สมัครนายกเมืองพัทยาหมายเลข4กลุ่มพัทยาร่วมใจเขาบอกว่าตลอดระยะเวลา10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เห็นแล้วว่าเมืองพัทยาไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในฐานะคนท้องถิ่นเมืองพัทยาเนี่ยอยากเห็นอนาคตพัทยาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีและพร้อมนะครับที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาน้ำท่วมบริเวณซอยวัดธรรมสา